ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาที่ตลาดปลานุมาสุนะคะ ที่นี่เป็นตลาดปลาเดียวที่เห็นวิวฟูจินะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ
เออ เดินนำค่ะ
ข้างข้างหน้านี่ก็จะเป็น
นี่ร้านแรกที่ตรงที่จอดรถเรา
ร้านอาหารเป็น outdoor นะคะ จริงๆมันมีข้างในห้องแอร์ก็มี
เดี๋ยวเราเดินตรงตลาดก่อนเนาะ แล้วเราค่อยเดินไป ที่ห้องแอร์นะคะ วันนี้เรามาถึงตลาดปลานุมาสุกันแล้วนะคะ ก็คือสนใจของที่ระลึกที่เป็นกิมมิคของที่นี่อีกแล้ว
นมม้านมวัวเห็นไหม
อ๋อ นี่นี่หน้าตาแบบนี้
เงิน
ข้างในเนาะ ตอนนี้เรามาอยู่ด้านในของ นะคะ ข้างในนี่จะเป็นอย่างนี้
แยกเป็น
เขาจะมี ชาแบบ แต่ละประเภทมาให้ให้ได้ซื้อกันก็มาทำเป็นแบบว่าใส่แก้วเย็นๆให้เลย แก้วละร้อยห้าสิบเยนเองนี่ มีอันนี้ มีอันนี้ แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวเรากินชาเขียวกันเนาะ นี่แล้วก็ในร้านก็จะเป็นร้านที่ขายแต่ชาเขียวผงชาเขียวอะไรหมดเลยนะ แล้วก็มีขนม ด้วย นี่ เป็นไงบ้างคะวันนี้ เราได้ชิม
ชาเขียวนี่ เดี๋ยวกินให้ดูอ้าว
สดชื่นไหม
ชื่น
<laughs>
รูปเนี้ยที่ป๋าใส่ลง
ค่ะ ตอนนี้เรารออยู่ที่หน้าร้านซูชิ เปิด สิบเอ็ดโมงเนาะ
ใช่อีก
อีกหนึ่งนาที
สิบเอ็ดโมงแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเขาจะเปิดแล้ว
แล้วเขาจะเปิดแล้วเพราะที่นี่เขาตรงเวลามาก
เออ มีคนต่อแถวรอนะคะ ดูร้าน นี่ อยู่ที่เราเข้าไปดูกันข้างในเนาะ รอก่อน
ว่ามีอะไรบ้างใช่
ตอนนี้เราอยู่ในร้านซูชิสายพานกันแล้วนะคะ ที่เรามาต่อแถวรอที่ตลาดปานุมาสุนะคะ เมนูก็จะมีภาษาอังกฤษเขาก็จะมีให้ บอกอยู่นี่ว่าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเมนูให้เราดูแบบนี้แล้วเราก็กดสั่งในนี้นะคะ มีอะไรก็เรียกนี่ดูดูหน้าเมนู โอเคมีอูนิด้วยเจ็ดร้อยเยนเอง อ่าเดี๋ยวรอดูแล้วเอาหยิบถ้วย น้ำชามา โอเคครับเราก็จะมี ที่ร้านเขาก็จะมีชาผงชามาให้ผงชาเขียวเราก็ใส่นิดเดียวพอ นะคะ นี่ พอแล้ว ก็โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปกดน้ำร้อน อืม โอเค โอเค
เอาเรื่องก่อน
เดี๋ยวเราจะเริ่มออเดอร์กันแล้วนะคะนี่ เมนู
อันนี้จานใส่ขิงดองกับวาซาบิ
อืมดูสิหน้าตาน่าทานมาก
นะเดี๋ยวเขาเอาให้ดู
อร่อยไหม
อร่อยมาก